เสียงหัวเราะ เสียงพูดคุยกันอย่างออกรส ยังคงดังออกมาจากบ้านไม้สองชั้นย่านคลองสามปทุมธานี แม้เวลาจะล่วงเลยมาถึงเกือบตีสองครึ่งแล้วก็ตาม บัดดี้กับกลุ่มเพื่อนสนิทนั่งล้อมวงกันอยู่บนเสื่อผืนใหญ่ ที่ปูไว้ตรงลานไม้หน้าบ้าน ชามกับแกล้มวางเรียงราย เบียร์กระป๋องกองรวมกันไว้ด้านข้าง บรรยากาศของคืนวันศุกร์เช่นนี้ พวกเขาจัดกันแทบทุกสัปดาห์ หลังซ้อมฟุตบอลเสร็จจากสนามประจำของชุมชน แม่กูโทรมาแล้ว บอกให้รีบกลับบ้าน เสียงอั๋นพูดขึ้นขณะที่มองหน้าจอมือถือ แววตาเริ่มกระวนกระวาย เพราะรู้ดีว่าแม่ไม่ใช่คนโทรซ้ำบ่อยๆ บัดดี้เหลือบมองเพื่อนคนอื่นที่นั่งเอนกายพิงเสาเรือนไม้ บางคนเริ่มเมาหลับไปแล้ว เอางี้ เดี๋ยวกูไปส่งมึงเอง ไอ้หมู ไอ้โจ๊กมันเมาเละแน่ๆ ขับไม่รอดหรอก อั๋นพยักหน้ารับ แล้วก็เดินไปเอากุญแจรถมอเตอร์ไซค์จากกระเป๋ากางเกงของตัวเอง บัดดี้ถือกุญแจรถยนต์ของเขาเดินตามมาพร้อมด้วยเสียงรองเท้าแตะกระทบกับพื้นปูนหน้าบ้าน ทันทีที่รถเคลื่อนตัวออกจากหน้าบ้าน บรรยากาศข้างทางก็เงียบงันลงอย่างน่าประหลาด บ้านเรือนเริ่มบางตา แสงไฟถนนก็ไม่สว่างเท่าที่ควร อากาศเย็นของปลายเดือนพฤศจิกายนพัดโชยผ่านหน้าต่างรถเข้ามา บัดดี้เร่งแอร์เบาๆก่อนจะเปิดเพลงจากวิทยุคลอไปด้วย ขับทางเดิมเหรอ อันถามเสียงเบา อืม แต่มีด่านข้างหน้า กูว่าเลี้ยวเข้าทางลัดไปเลยดีกว่า มันอ้อมหน่อยแต่ปลอดด่านแน่ บัดดี้เลี้ยวรถเข้าซอยแคบที่ทอยาวคดเคี้ยวลัดไปยังหมู่บ้านของอัน ทางลัดสายนี้เขารู้จักดี ผ่านบ่อย เพราะมันเชื่อมระหว่างถนนเลียบคลองกับบ้านเพื่อนอีกกลุ่ม แต่เขาไม่เคยขับผ่านตอนกลางคืนมาก่อน ไม่นานรถก็แล่นผ่านบ้านเรือนไทยหลังเก่าหลังหนึ่ง ตัวบ้านยกพื้นสูง หลังคาทรงจั่วสีคล้ำ มีศาลพระภูมิเก่าคร่ำตั้งอยู่หน้าบ้าน ด้านในเรือนไม่มีแสงไฟใดๆ แต่ทุกครั้งที่ผ่าน คนในชุมชนมักจะเล่าให้ฟังว่า บ้านหลังนั้นมีหญิงสาวผูกข้อตายมานานแล้ว และทุกคืนมักจะได้ยินเสียงดนตรีไทยดังแว่วมาจากในบ้าน ทั้งที่ในบ้านนั้นไม่มีใครอยู่อีกเลย ได้กลิ่นอะไรหรือเปล่า อันพูดขึ้นเสียงนิ่งโดยไม่หันมามอง กลิ่นอะไร บัดดี้ขมวดคิ้ว สูดจมูกเบาๆแล้วก็ได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นธูปจางๆเจืออยู่ในอากาศ แต่รอบข้างไม่มีใครเผาอะไรเลย เห็นอะไรอย่าพูด ได้กลิ่นอะไรก็อย่าพูด เดี๋ยวค่อยพูดพรุ่งนี้ อันพูดเหมือนสั่งเสียแล้วเงียบกริบ บัดดี้กลืนน้ำลายลงคอ ชะลอความเร็วลงนิดหน่อยอย่างไม่รู้ตัว เพราะเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในอากาศ เมื่อใกล้จะถึงโค้งหน้าบ้านเรือนไทย รถก็ชะลอลงเองอย่างแปลกประหลาด แม้บัดดี้จะเหยียบคันเร่งเท่าไหร่ เข็มไมล์ลดลงจาก แปดสิบ เหลือแค่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮ้ย รถเป็นอะไรของมันวะ เขาพูดพลางรีบเปิดไฟสูงมองไปข้างหน้า เงาดำปรากฏอยู่ใต้แสงไฟ สาวน้อยในชุดขาวผมยาวปล่อยสยาย เดินตัดถนนจากข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งช้าๆ จังหวะนั้นบัดดี้เหยียบเบรกเต็มแรง รถเบรกเอี๊ยดจนหัวทิ่ม เขามองตามสาวน้อยคนนั้นที่หายลับเข้าไปในเงามืดของเรือนไทย ไม่มีรอยเท้า ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีอะไรเลย บัดดี้เงียบ ไม่พูดอะไรต่อ เขาขับต่อด้วยใจสั่น กำพวงมาลัยแน่น จนกระทั่งส่งอันถึงบ้าน ก่อนลงจากรถ อันหันมาบอก มึงขับรถดีๆ เจออะไรรีบเหยียบเลย อย่าชะลอ อย่ามอง อย่าพูด บัดดี้พยักหน้า แล้วก็ขับรถออกจากหน้าบ้านอันทันที ระหว่างทางกลับเส้นทางยังเป็นทางเดิม แต่คราวนี้เขาไม่กล้ามองอะไรข้างทางอีกเลย เขาเร่งรถจนสุดเท่าที่เครื่องจะไหว กระทั่งถึงบ้านเพื่อนอีกคน บัดดี้รีบดับเครื่องลงจากรถแล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนเพื่อนฟัง เพื่อนๆไม่มีใครเชื่อเลยสักคน ทุกคนพากันหัวเราะยันยัน บอกว่าเมาแล้วมโนไปเอง แต่หลังจากนั้นไม่นาน เพื่อนแต่ละคนก็ค่อยๆลุกขึ้นเดินขึ้นชั้นสองทีละคนโดยไม่มีเหตุผล จนกระทั่งเจ้าของบ้านเดินมาหาบัดดี้พูดเสียงเบา ขึ้นไปนอนเถอะไม่ไหวแล้วว่ะ เมื่อบัดดี้เดินขึ้นไป เขาเห็นเพื่อนทั้งห้องนอนคลุมโปง นอนกอดหมอนข้าง ใบหน้าแต่ละคนซีดเพือด เช้าวันต่อมาเพื่อนคนหนึ่งเล่าว่า ตอนที่ลงไปเติมน้ำแข็งหน้าบ้านเมื่อคืน เขามองไปที่รถของบัดดี้ แล้วเห็นว่าผู้หญิงนั่งยองๆอยู่บนฝากระโปรงรถ หน้าซีด ผมยาว แล้วกำลังจ้องมาที่เขาอยู่ ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่เห็น ทุกคนก็เห็นเหมือนกัน บัดดี้เงียบกริบหลังได้ฟังเรื่องจากปากเพื่อน น้ำเสียงของเพื่อนแต่ละคนที่เล่า มันไม่ใช่เสียงล้อเล่น ไม่ใช่เสียงของคนที่มโนเอาเอง พวกเขาดูหวาดกลัวเหมือนกับว่าสิ่งที่เห็นมันยังฝังอยู่ในหัวไม่จางไป เออ กูเห็นจริงๆ ไม่ได้เมา แล้วกูก็ไม่ได้พูดกับใคร แต่พอเห็นกูก็เดินกลับขึ้นห้องเลย แล้วแอบบอกไอ้ท็อปให้ลองดู มันก็เห็นเหมือนกัน เพื่อนอีกคนย้ำ บัดดี้นั่งนิ่งน้ำแข็งในแก้วละลายไปจนหมด เขากำมือแน่น เหงื่อเม็ดเล็กผุดขึ้นที่หน้าผาก แม้จะอยู่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำ เมื่อคืนมันอะไรกันวะ เขาพึมพำ เฮ้ย แล้วมึงขับรถผ่านเรือนไทยหลังนั้นคนเดียวอีกเหรอ เพื่อนเจ้าของบ้านถามขึ้น บัดดี้พยักหน้าช้าๆ อืม กูไม่ได้เห็นแค่ตอนขาไป ตอนขากลับกูก็เจอ มันเดินตัดหน้ารถกู หายเข้าไปในบ้านนั่นเลย ห้องทั้งห้องเงียบกริบ มีแต่เสียงลมหายใจเบาๆที่สั่นไหว หลังจากนั้น บัดดี้ไม่กล้าใช้ทางลัดเส้นนั้นอีกเลย ถึงแม้จะผ่านบ่อย เพราะใกล้บ้าน แต่ที่สิ่งที่แปลกก็คือ ตั้งแต่คืนนั้นบัดดี้เริ่มฝันประหลาด ฝันว่าเขาอยู่หน้าบ้านเรือนไทย เดินเข้าไปโดยที่ไม่อาจหันหลังกลับได้ ในบ้านไม่มีใคร ไม่มีเสียง ไม่มีเงา แต่ทุกย่างก้าวที่เดินลึกเข้าไป เขากลับได้ยินเสียงดนตรีไทยลอยแว่วเข้ามาในหู บางคืนเป็นเสียงจะเข้ บางคืนระนาด บางคืนเสียงขิมคลอเบาๆ แต่ไม่มีใครเล่น และในฝันทุกครั้งนั้น เขาจะเห็นเธอ หญิงสาวชุดขาวผมยาวเดินอยู่ลึกเข้าไปในเงามืด บางคืนนั่งยองๆอยู่บนบันไดไม้เก่า บางคืนยืนหันหลังให้ใต้แสงจันทร์จางๆ บัดดี้เริ่มหงุดหงิดง่าย อารมณ์ขึ้นลงโดยไม่มีเหตุผล เพื่อนในกลุ่มสังเกตได้ แม้เขาจะพยายามไม่พูดเรื่องฝันซ้ำซาก แต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยความสงสัย จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาตัดสินใจกลับไปที่เรือนไทยหลังนั้น เป็นบ่ายแก่ของวันธรรมดา พระอาทิตย์ยังไม่ลับขอบฟ้า บัดดี้ยืนอยู่หน้าประตูไม้ที่ผุกร่อน เขามองไปรอบบ้าน เงียบ ไม่มีร่องรอยการอยู่อาศัย ไม่มีรอยล้อจักรยาน ไม่มีเศษขยะ ไม่มีสิ่งมีชีวิต เขายกมือขึ้นจะเคาะประตู แต่ลังเล ก่อนจะเปลี่ยนใจเดินอ้อมไปด้านข้าง เสียงไม้ลั่นเอดอาร์ตดังขึ้นเมื่อเท้าเขาเหยียบขั้นบันได บัดดี้สูดลมหายใจเข้าลึก แล้วผลักบานประตูที่แง้มอยู่เบาๆ ในนั้นมืดมาก แต่ไม่ถึงกับมืดสนิท แสงแดดหลอดผ่านช่องฝาไม้เข้ามาบางจุด กลิ่นเก่าชื้นเหมือนของที่ถูกเก็บไว้ในตู้ไม้ปิดสนิทเป็นเวลานาน และที่กลางห้อง มีเครื่องดนตรีไทยวางอยู่ เรียงอย่างสวยงาม แม้มีฝุ่นจับบ้างแต่ไม่มากจนดูเหมือนร้างมานาน มือของเขาสั่นน้อยหนึ่งเมื่อเดินไปใกล้จะเข้ที่วางอยู่เงียบๆเหมือนมันกำลังรอใครมาเล่น เขาไม่รู้ว่าเพราะอะไร เขารู้สึกอยากลองจับมัน อยากสัมผัสเหมือนมีแรงบางอย่างดึงดูด แต่พอปลายนิ้วเขาแตะสายจะเข้ เสียงระนาดดังขึ้นด้านหลัง เขาสะดุ้งสุดตัวหันควับไปทันที ไม่มีใคร ไม่มีอะไร แต่เสียงเพลงก็ดังขึ้นเรื่อยๆ เป็นเพลงดนตรีไทยช้าๆ ละมุน แล้วกลายเป็นจังหวะเร็วขึ้นเรื่อยๆ เหมือนการซ้อมระบำ เขาหันกลับมาอีกครั้งเห็นเงาของหญิงสาวยืนอยู่ริมหน้าต่าง เขาไม่หันมา แต่บรรยากาศรอบตัวเขาดูเย็นเยียบจนขนลุก มาขอบคุณ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในหัว เขาหายใจไม่ออก เขาก้าวถอยหลังออกมาทีละก้าว ก่อนหันหลังแล้ววิ่งออกจากบ้าน แสงแดดยามเย็นภายนอกดูเจิดใจมากกว่าเดิมเมื่อเทียบกับความมืดในบ้านหลังนั้น เขาไม่พูดเรื่องนี้อีกเลย แต่ในใจลึกๆเขารู้ หญิงสาวคนนั้นไม่ต้องการหลอกหลอนใคร เขาแค่อยากให้คนจำเธอได้ ไม่ใช่เพียงในฐานะวิญญาณบ้านเรือนไทย แต่ในฐานะใครสักคนที่เคยมีตัวตน หลังจากวันนั้น บัดดี้เริ่มฝันน้อยลง จนกระทั่งไม่มีอีกเลย เพียงแต่ในบางคืนที่ขับรถผ่านเส้นทางเดิม เขาจะชะลอรถลงเล็กน้อยเมื่อผ่านเรือนไทยหลังนั้น แล้วพึมพำเบาๆในใจ ขอบคุณครับ ผมจำคุณได้